ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตงานอีกหนึ่งหลังครับ ของทีมงานปอตั้งเจริญบ้านน็อคดาวน์ของเฮานะครับ วันนี้นะครับขอใส่เสียงเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ มันจะถนัดได้จักหน่อยนะครับ การอัปเดตงานล่าสุดนะครับ โดยหลังนี้นะครับใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือเป็นการเก็บงานนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับก่อนนำส่งลูกค้านะครับ จะพาชมโดยรอบนะครับ หลังนี้นะครับ ตัวครัวนะครับ มีความกว้างที่สามคูณหกเมตรเลยนะครับ ตัวครัว พาชมโดยรอบครับ ด้านข้างของครัวก็จะเป็นช่องแสงครับ เป็น ไม้ระแนงครับ ให้ความโปร่งโล่งนะครับ สำหรับทำอาหารทำครัวนี่ก็จะ บ่อึดอัดนะครับ นี่ก็จะเป็น ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านหลัง แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ โดยหลังนี้นะครับเราก็จะไปยกสูงนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ยกสูงขึ้นที่ หนึ่งเมตรนะครับ บันไดหาขั้นนะครับสำหรับหลังนี้ ทีมงานก็กำลังเก็บงานนะครับ ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ดีปานใดนะครับ เอาไว้ถ้าส่งส่งงานนะครับ ผมจะอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าหลังนี้เวลาตั้งแล้วติดตั้งแล้วนะครับ จะสวยงามขนาดใดนะครับ พาพี่พาน้องนะครับชมด้านข้างของตัวบ้านก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะครับเราก็จะเก็บรายละเอียด เก็บสีครับโปสีต่างๆนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับงานหลังนี้ สำหรับงานภายในนะครับ ทางก็กำลัง
อย่าเมาบ่ครับอย่าเมาบ่
ทำความสะอาดนะครับ
เมาคือตาลาย
ระบบฝ้านะครับเป็นฝ้าเป็นไฟนะครับแล้วเข้ากับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ งานภายในครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำครับ โดยหลังนี้จะมีห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำในห้องนอนนะครับ เราก็จะมีสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกระเบื้องมีชักโครกครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีกระจกให้นะครับ เราจะไปติดตั้งอยู่หน้างานนะครับตัวนี้ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับ นี่ก็คือ
เห็นเลยตั้งแต่หลัง
ส่วนของ ห้องน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ
แล้วก็หลัง
สำหรับห้องครัวเฮาก็ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์ปานใดแต่ว่าก็อัปเดตให้เบิ่งอีก
หลังนั้นไม้เมียหลังหลัง อันนี้โมเดิร์นหน่อย
ก่อนนะครับ
แล้วก็หลังมาหัน
มีเคาน์เตอร์ให้ นำนะครับสำหรับในครัวครับก็จะ เข้ามาก็จะทำครัวทำหยังได้ สะดวกสบายนะครับสำหรับหลังนี้ ครับ ออกจากครัวไปนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆครับสำหรับนั่งรับประทานอาหารครับ เอาโต๊ะมาสามารถเอาโต๊ะมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะนั่งเล่นอยู่ที่ระเบียงนะครับ ชมบรรยากาศต่างๆนะครับก็ได้นะครับ
ถ้าไปหันสิ
เป็นบรรยากาศนะครับ
ถ้าไปเจ้าจับอยู่เฉพาะ
ในหลังนี้นะครับเราจะไปส่งลูกค้าที่ อำเภอนาจะหลวยนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับลูกค้า ท่านอื่นนะครับ ที่อยากจะได้บ้านสไตล์นี้แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันครบๆนะครับ ก็ โทรมาสั่งผลิตสั่งทำนะครับ กับทางทีมงานเฮาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ สองสี่หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดได้เลยนะครับ การอัปเดตล่าสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ เอาไปติดตั้งเสร็จนะครับ จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ